มหาวิทยาลัยพะเยาด้วยความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมบนปณิธาน ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน พัฒนากลไกเพื่อส่งเสริมให้ทุกองค์กรของมหาวิทยาลัย ผลิตงานวิจัยและนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์แก่ชุมชน สังคมอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงบทบาทการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาพื้นที่เท่านั้น มหาวิทยาลัยยังมีการส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับนานาชาติ ให้บรรลุวิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยสร้างปัญญา เพื่อนวัตกรรมชุมชน สู่สากล ต้นแบบความสำเร็จของการดำเนินงานตามแนวทางดังกล่าว นอกจากจะสร้างผลกระทบเชิงบวกให้เกิดขึ้นในพื้นที่แล้ว ยังก่อให้เกิดเป็นพื้นที่การเรียนรู้ ดังนี้ โครงการพะเยา Learning City เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนเมืองแห่งการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการบริหารเมืองบนพื้นที่พะเยา ด้วยแนวคิดยูเนสโก เมืองพะเยาบริหารร่วมกัน มีความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งเรียนรู้ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสร้างรายได้ เริ่มจากสร้างหลักสูตรการเรียนรู้ให้กับกลุ่มแรงงานนอกระบบที่มีสภาพร่างกายปกติและพิการ แต่ไม่เคยได้รับการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ผู้เรียนสามารถถ่ายโอนหน่วยชั่วโมงเรียนรู้เป็นหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อยื่นขอประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตรจากมหาวิทยาลัยได้ ซึ่งจะเป็นการช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ทางหนึ่ง สองปีในการดำเนินโครงการพะเยา Learning City มีจำนวนผู้เรียนมากกว่า หนึ่งหมื่น คน อัตราการเรียนรู้ซ้ำ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกิดนวัตกรชุมชนมากกว่า สิบ คน แรงงานนอกระบบและผู้พิการมีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแหล่งเรียนรู้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานมากกว่า สิบห้า แหล่งเรียนรู้ และเกิดวิสาหกิจชุมชน สอง แห่ง คือกลุ่มบ้านรักขนมของแรงงานนอกระบบ และกลุ่มสานใจฮักของผู้สูงอายุ โดยปีที่ สอง ได้ตั้งเป้าหมายเพื่อเข้าสู่การเป็นสมาชิกเมืองแห่งการเรียนรู้ของ UNESCO Global Network of Learning Cities โครงการพะเยา Learning City สามารถเชื่อมโยงตนเองกับสังคม และความคิดสร้างสรรค์ ให้กลุ่มแรงงานนอกระบบและผู้เรียนทุกคน ได้เห็นคุณค่าในตนเอง เกิดการยกระดับทักษะ ล้มแล้วลุก เพื่อนำไปใช้เปลี่ยนแปลง จัดการกับปัญหาความยากจน และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โครงการต้นแบบโรงอบแห้งแสงอาทิตย์ แบบเรือนกระจกอัจฉริยะ สำหรับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตบชวา เป็นโครงการที่นำเทคโนโลยีพร้อมใช้ ไปส่งเสริมกระบวนการผลิต สำหรับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตบชวา ซึ่งผลิตภัณฑ์จักสานผักตบชวา เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยา ที่มีจุดเริ่มต้น จากการแก้ปัญหาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม จากผักตบชวาที่แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วในกวานพะเยา ปัจจุบันเกิดวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตบชวา บริเวณรอบกวานมากกว่า สิบ ราย ที่ได้นำเอาเทคโนโลยีดังกล่าวไปใช้ ซึ่งในการจักสานผักตบชวา กรรมวิธีการตากแห้ง เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการผลิต ร้อยละห้าสิบของกระบวนการทั้งหมด หากสภาพอากาศไม่เป็นใจ แสงแดดอ่อน หรือฝนตก ส่งผลให้ผักตบชวาไม่แห้ง และขึ้นราได้ การใช้โรงอบแห้งแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจกอัจฉริยะ มาประยุกต์ใช้ในการอบแห้งผลิตภัณฑ์ สามารถลดปัญหาดังกล่าวในกระบวนการผลิตได้เป็นอย่างดี โดยสามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และระบบความร้อนเสริม ด้วย Internet of Things สามารถแก้ไขปัญหาระยะเวลาในการกำจัดความชื้นของวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ ได้ถึงร้อยละห้าสิบ เมื่อเทียบกับกระบวนการการตากในที่โล่งแจ้ง ลดข้อจำกัดด้านฤดูกาล ส่งผลให้รอบการผลิตสั้นลง กำลังการผลิตเพิ่มสูงขึ้น การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ ทำให้วิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตบชวา มีอัตราการเติบโตของมูลค่าเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้กลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถขจัดความยากจนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม และยังเกิดเป็นพื้นที่การเรียนรู้ให้กับชุมชนต่อไป จากตัวอย่างผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมดังกล่าว มหาวิทยาลัยพะเยายังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้ ผนวกกับต้นทุนการทำงานเชิงพื้นที่ เพื่อตอบโจทย์วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยสร้างปัญญา เพื่อนวัตกรรมชุมชน สู่สากลต่อไป